สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจ เอามาวิเคราะห์ มาวิจารณ์ มานำเสนอ มาขยายตามสไตล์มาดามหน่อยละค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ติดตามแวดวงบันเทิงค่ะพี่น้องค่ะ แวดวงหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามกันที่เป็นเรื่องราวที่เราสนใจอยากจะนำมาเสนอ นำมาพูดคุยค่ะพี่น้องค่ะ ในสิ่งที่มาดามหน่อยคนหนึ่งที่เป็น FC ตลอดกาลของวงแพรวพราวแสงทอง แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งเขามาตั้งวงช่วงนี้มาเปลี่ยนเป็นแสงทองฟินแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือเอานามสกุลทั้งสองท่านเนี่ยมาประกอบกันเป็นเรื่องเป็นราวที่เราติดตามกันมาเป็นอาทิตย์แล้วอะนะคะ ก็คือประมาณว่าวงแตกแตกวง เด็กในสังกัดย้ายวงอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะ แต่การย้ายการออกการลาจากกันก็ลาจากกันในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ก็คือมีการถือว่าแทงข้างหลัง มีการหักหลังกันอย่างที่ว่า เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ก่อนที่จะมีการแสดงการไลฟ์สดในกลุ่มปิดของเขาเนี่ยไม่กี่วันเองอะนะคะ ก็คือเป็นการหักหลังแทงข้างหลังนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ที่เรารู้กันเรื่องราวมันเป็นมาเป็นอาทิตย์แล้ว อย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะ วงแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เป็นวงหมอลำชื่อดัง หมอลำซิ่งประยุกต์ชื่อดังอย่างที่ว่าล่ะค่ะ ที่มีผู้คนติดตามมากมายอะไรยังไง แล้วก็มีปัญหาก็คือเด็กย้ายออกโดยที่ย้ายออกไม่เป็นที่พอใจอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะ ย้ายออกโดยที่ไม่มีการบอกกล่าว นั่นคือที่มาที่ไปก็คือเราก็สามารถที่จะเรียกได้ว่าแตกวงวงแตกอย่างที่ว่า เพราะมีการเหตุเกิดขึ้นก่อนที่จะทำการไลฟ์สดกลุ่มปิดในวันนี้วันที่ 17 เนี่ยแหละค่ะพี่น้องขา ขณะเดียวกันก็คือมีการเหมือนกับว่ามีการเตรียมวางแผนเรียบร้อยว่าจะมีการแทงข้างหลัง ว่าจะมีการหักหลังนั่นแหละซึ่งเราก็เห็นมาดามหน่อยก็ทำคลิปที่แล้วว่าแชทหลุดที่แพรวพราวแสงทองกับผู้จัดการยุ้ยเอาออกมาพูดคุย นั่นคือที่มาที่ไปค่ะพี่น้องคะ มาดามหน่อยที่หยิบยกมาก็เพราะว่ามาดามหน่อยเป็นอีกคนหนึ่งที่หนึ่งหลักกลุ่มปิด มาดามหน่อยก็ติดตาม แล้วก็เป็น FC ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นแพรวพราวแสงทองอย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะ นั่นคือที่มาที่ไปว่าหยิบยกมา ซึ่งขณะนี้ก็จะทำการอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะทำการไลฟ์สดกลุ่มปิด คราวนี้ค่ะพี่น้องคะ ความตื่นเต้นมันอยู่ที่ว่าเหมือนกับที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อแหละค่ะพี่น้องคะ ไลฟ์สดกลุ่มปิด หลังวงแตกเด็กแยกวงแหละค่ะพี่น้องคะ แสงทองฟินแลนด์นะพี่น้อง นั่นคือที่เราอยากหยิบยกมาพูดคุยกันว่ามาจอบมาจ้องมามองดูว่าเหตุผลการตอบรับในสิ่งที่เขาทำการไลฟ์สดครั้งนี้ เป็นเพราะว่ามันมีการเด็กยุบวงเด็กออกว่างั้นเถอะ เด็กแตกวงออกเป็นเกือบ 10 คน แล้วก็มันจะทำให้วงเขาไปได้ไหม ทำให้วงเขา กระแสตอบรับเป็นอย่างไร หรือไม่ก็จะมีการเซอร์ไพรส์หรือไม่ก็จะมีการอะไรก็ตามที่ประชาชนติดตามอยู่ เพราะว่ามันเป็นการถือว่าเป็นการฉุกละหุกและเขาจะแก้วงอย่างไร เขาจะแก้อย่างไรเพื่อที่จะให้เป็นประทับใจของประชาชนคนที่ซื้อบัตรเข้าไปชม อย่างที่บอกบัตรก็ประมาณบัตรละ100ที่ FC บอกมาบัตรละ100นะคะพี่น้องขามาดามหน่อยก็ติดตามอยู่เหมือนกันขณะเดียวกันก็คือเราเองก็อยากลุ้นเอามาลุ้นด้วยกันแล้วกันค่ะพี่น้องขาว่าการไลฟ์สดในกลุ่มปิดของเขารอบนี้จะเป็นอย่างไร เพราะว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหน้าไม่กี่วัน แล้วเขาก็แก้ไขสถานการณ์ เพราะว่ามาดามหน่อยไปติดตามว่าหลังจากที่เด็กออกกระทันหันโดยที่ไม่บอกไม่ลาไม่กล่าวกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็น10คนก็ถือว่าเป็นหนึ่งละนักร้องนำก็ออก แดนเซอร์ตัวโปรดตัวที่ชูโรงก็ว่าได้ละค่ะพี่น้องค่ะก็ออกกระทันหันซึ่งวงแพรวพราวเองผู้จัดการยุ้ยเองเขาจะจัดการวงเป็นอย่างไรผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะจัดการวงเป็นอย่างไร ซึ่งผู้คนก็รออยู่ละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเกิดเหตุไม่กี่วันก่อนการแสดงสดมันก็เลยมันก็ว่าเขาจะแก้อย่างไร แต่มาดามหน่อยไปมองเห็นว่ากับการที่เขามีการซ้อมวงหนักมีการที่ปรับให้เข้ากับสถานการณ์แก้ไขสถานการณ์ได้มาดามหน่อยไปเห็นเขาซ้อม ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะพี่น้องค่ะน่ายกย่องน่าหยิบยกและน่าเห็นใจเหตุการณ์นี้เพราะว่าเขามีการเตรียมงานเตรียมการไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเขาจะทำการไลฟ์สดในกลุ่มปิดวันที่17แต่ขณะเดียวกันก็คือเด็กยกพวกออก คนสำคัญสำคัญออกอย่างที่ว่านะคะพี่น้องค่ะแล้วก็แพรวพราวเองก็มีนักร้องใหม่มานำเสนอมาเซอร์ไพรส์มาให้พี่น้องประชาชน จะได้ดูหลายหลายรสชาตินะพี่น้องนั่นคือมาดามหน่อยติดตาม ก่อนที่เขาจะขึ้นเวทีอีกไม่กี่ชั่วโมงเขาขึ้นเวทีอย่างว่านะคะพี่น้องคะเรามาติดตามกันมาลุ้นกันว่ากับการที่วิกฤตเป็นโอกาสแบบนี้ อาจจะมีการซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามากมาย เพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องคะเป็นสิ่งที่น่ายินดียกย่องสรรเสริญเราก็ไปติดตามดูว่าสิ่งที่เขาแก้ไขสถานการณ์ในการฉุกละหุกขนาดนี้คือฟอร์มทีมการที่มีการ ฝึกซ้อมแบบเข้มข้นเพื่อที่จะขึ้นเวทีให้มัน perfect ในวันนี้แก้ไขสถานการณ์อย่างนี้เราไปติดตามดูกันกับพี่น้องค่ะว่าคืนนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงของเมืองไทยก็จะมีการ ทำการไลฟ์สดกลุ่มปิดอย่างที่ว่าการซื้อขายบัตรขายตั๋วอะไรยังไงมาดามหน่อยก็มองว่าน่าเพิ่มขึ้น แล้วก็ไปเห็นเขาซ้อมเขาอะไรเขาเอาจริงเอาจังนี่ก็แก้ไขสถานการณ์ได้มาดามหน่อยเห็นการซ้อมแล้วก็ถือว่าตื่นเต้นคึกคักด้วยก็คือ ขอให้เขาเรียกให้กำลังใจแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงเราไปติดตามดูกันว่าคนที่ซื้อกลุ่มปิดเพราะหลังจากนั้นแล้วเราจะมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้แล้วกลุ่มปิดของเขาจะมี power หรือไม่ก็จะมีผู้คนมากน้อยแค่ไหนเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นแน่นอนมาดามหน่อยว่า เพราะมีผู้คนส่วนมากก็คือ ทั่วไทยทั่วโลกนี่ก็คือให้ความเห็นใจแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้จัดการยุ้ยอย่างที่ว่า อันนี้คือเราไปติดตามกันค่ะพี่น้องค่ะ ว่าเหตุการณ์นี้มันจะแก้ไขสถานการณ์เซอร์ไพรส์บนเวทีจะอลังการแค่ไหน เราไปติดตามกันนะพี่น้องเนาะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม มีอะไรอัปเดตเราจะมาพูดคุยกัน ถือว่าเราเป็น FC ตลอดกาล เป็นผู้ที่ติดตามอีกคนหนึ่งกันแล้วกันกับพี่น้องค่ะ ถึงจะอยู่สวีเดนแต่มาดามเราก็ติดตามทุกช็อตทุกแมตช์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ